ครับสวัสดีครับพบกับผมคนหลังสวนครับ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมา ดูการเตรียมดินนะครับสำหรับ ที่จะปลูกต้นทุเรียนนะครับ การเตรียมดิน ปลูกนะครับ ผมใช้วิธีการนำดิน ที่ซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เขา ได้เป็นหน้าดินภูเขานะครับมา ก็สั่งซื้อมาแล้วก็นำมากอง เป็นเนินหลังเต่าในลักษณะ อย่างนี้นะครับ ก็ควรจะกว้างสัก 2 เมตรนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับใน ลำดับแรกของการเริ่มปลูกนะครับ แล้วก็ให้มีความสูงสัก 50 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยว ทิ้งไว้สัก 1 เดือนนะครับ ให้ดินเขาเซ็ตตัวอะไร จะได้ ทราบถึงระดับที่ แท้จริงนะครับว่า ดินที่เรานำมากองนะครับ ได้ระดับที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ก็การพิจารณาเลือกดินนะครับ ดิน หน้าดินภูเขานะครับ มีข้อดีนะครับก็คือ ร่วนนะครับ แล้วก็ มี ซากพืชซากสัตว์นะครับ มีเป็นแหล่งอาหาร ในระยะแรกนะครับของการปลูกทุเรียนนะครับ ก็ไม่ต้องเติมปุ๋ยหรืออะไรนะครับ ลงไป ให้ระบบรากเขาชอนชัยนะครับ หาอาหาร ที่มีอยู่ในดินนะครับ ก็ หน้าดินตอนนี้นะครับก็ ระบายน้ำได้ดีนะครับ เก็บความชื้นได้ ก็เดี๋ยวไปดูการเลือกซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ ที่จะนำมาปลูก กันเลยนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับพบกับผมคนหลังสวนครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับก็ เป็น ต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่ปลูกด้วยกิ่งกระโดงนะครับ อายุ 4 ปีเต็มนะครับ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มา ดูต้นพันธุ์นะครับสำหรับการเลือกซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนมาปลูก ผมได้มีโอกาสนะครับ ไปซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ มาจำนวน2ต้นนะครับ ก็วันนี้จะมา บอกถึงวิธีการเลือกซื้อนะครับ ต้นพันธุ์2ต้นนี้นะครับ ด้านขวาเป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ ต้นนี้ราคา150 บาทนะครับ ส่วนต้นนี้ทุเรียนหมอนทองเหมือนกันนะครับ ก็ราคา100 บาทนะครับ ก็การ พิจารณาเลือกซื้อนะครับ ก็ จะเป็นกิ่งกระโดงหรือกิ่งข้างก็ได้นะครับ แล้วแต่ความ ชอบของพี่ๆเพื่อนเลยนะครับ ลำดับแรกของการพิจารณาเลือกซื้อนะครับ ก็ให้ดูที่ถุงปลูกนะครับ ถุงปลูกที่ เหมาะสม สมดุลกับ ขนาดของลำต้นนะครับ ไม่ควรจะเป็นถุงที่เล็ก เกินไปนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็น ระบบรากนะครับที่ขดม้วนนะครับ ถุงที่มีขนาดใหญ่ก็จะ พบการขดของระบบรากน้อยกว่านะครับ ส่วนต่อไปก็สังเกต ขนาด และสีของ ต้นตอนะครับ ควรเลือก ขนาดต้นตอที่ อวบใหญ่นะครับ ก็จะดีนะครับ แล้วก็ สีน้ำตาล ค่อนไปทางอ่อนนะครับ แล้วก็ให้สังเกต ตรง รอยเสียบยอดนะครับ ก็ให้แห้งแล้วก็สมานกัน ดีนะครับ แล้วก็ให้พิจารณาดู ในส่วนของยอดพันธุ์ดีนะครับ ไม่มีโรคแล้วก็ มีการแตกของ กิ่งก้านแล้วก็ใบนะครับ ที่สวยงามนะครับ ใบก็ เขียวเข้ม แล้วก็ควรให้มีการ แตกยอดเป็นใบเพสลาดนะครับ ก็จะดีมากนะครับ ก็เป็นตัวชี้วัด ของการ ต้นพันธุ์ที่จะปลูกแล้วเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็ สอบถามจากเจ้าของร้านนะครับ ทราบว่าเขา นำต้นพันธุ์นะครับ มาไว้ ในสแลนนะครับ ซึ่งจำเป็นนะครับที่ เมื่อเราซื้อต้นพันธุ์นะครับ เราควรจะนำเขามา ปรับสภาพ ให้เข้ากับ แปลงของเรานะครับ ก็ควรจะนำมาออก ตากแดด ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงก็ นำเข้าร่ม ก็ทำอยู่สัก 2 อาทิตย์นะครับ เพื่อให้เขา ได้ปรับตัว ก่อนการปลูกนะครับ ก็ ฝากเทคนิค การเลือกซื้อต้นพันธุ์ ให้พี่ๆเพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ ปรับสภาพต้นแล้วก็เตรียม กองดินสำหรับปลูกนะครับ ก็จะทำคลิปวิดีโอ ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ